ตอนนี้ตลาดทุนทั่วโลกกำลังเผชิญความปั่นป่วนจากสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลางที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และนั่นทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น และหุ้นไทยเราเองเราก็ได้เห็นทั้งคนที่ได้รับประโยชน์และคนที่ได้รับผลกระทบ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีหุ้นตัวหนึ่งในตลาด ที่แม้ว่าจะเป็นผู้ค้าปลีกน้ำมัน ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะได้รับผลกระทบเมื่อราคาน้ำมันแพง แต่โบรกยังแนะนำเชียร์ซื้อหุ้นดังกล่าว นั่นคือบมจ. พี ที จี Energy หรือ PTG ค่ะรายการ Stock Watch Consensus สองหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดวันนี้จะชวนมาเจาะลึกบมจ. พี ที จี Energy ผู้ประกอบการธุรกิจสถานีบริการน้ำมัน หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อปั๊ม PT และประกอบธุรกิจนอนออยอย่างร้านกาแฟพันธ์ไทย โดยโบรกต่างแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายสูงสุดที่ สิบบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นค่ะเริ่มกันที่ความคิดเห็นของนักวิเคราะห์คนแรกจากบล.กรุงศรีนะคะ ซึ่งมองว่าแนวโน้ม PTG ใน คิว สอง คาดว่าจะได้แรงหนุนจากค่าการตลาดที่ฟื้นตัว โดยจากการติดตามสถานการณ์กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นบวกมากขึ้น และในรอบเดือนเมษายนค่าการตลาดของ PTG ก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามช่วงเดือนเมษายนราคาน้ำมันปรับตัวลงไปมาก คาดว่าจะมีผลกระทบต่อ Stock Loss แต่ค่าการตลาดของ PTG น่าจะยืนเหนือ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อลิตรได้ จึงมองว่า PTG ปลอดภัยกว่าผู้ประกอบการจากสถานีบริการด้วยกัน ขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันมีประเด็นสงครามตะวันออกกลางที่รุนแรงขึ้น ทำให้ราคาน้ำมันดิบดีดตัวขึ้น แต่มองว่าโดยปกติแล้วราคาน้ำมันขาขึ้น ผลกระทบต่อค่าการตลาดไม่มากเท่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงเร็ว ดังนั้นช่วงเมษายนที่ราคาน้ำมันลงเร็วเกือบ สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล PTG ก็ยังสามารถบริหารจัดการค่าการตลาดได้สำหรับธุรกิจนอนออยใน คิว หนึ่ง การขยายสาขารวมถึงการเติบโตยอดขายของร้านกาแฟพันธ์ไทยทำได้เร็วกว่าคาด แม้บริษัทยังไม่ได้เปิดเผยตัวเลข คิว สอง แต่ด้วยฐาน คิว หนึ่ง ที่ทำได้ดี แนวโน้มใน คิว สอง ของยอดขายจะต้องสูงกว่าที่คาดเดิมอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามยังต้องระมัดระวังค่าใช้จ่าย เอส จี แอนด์ เอ จากการขยายสาขาซึ่งเพิ่มขึ้นเร็วด้วยเช่นเดียวกันส่วนภาพรวมปี หกแปด จากสถานการณ์สงครามที่เข้ามาอาจเริ่มมีสัญญาณดาวไซด์พอราคาน้ำมันดิบเริ่มยืนในระดับสูงอีกรอบ ซึ่งหากราคาน้ำมันดิบสูงกว่า แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล จะเริ่มมีการแทรกแซงของภาครัฐมากขึ้น และทำให้การฟื้นตัวของค่าการตลาดไม่สูงอย่างที่คาดเดิม อย่างไรก็ตามยังมองเป็นภาพของการเติบโตอยู่แต่อาจจะเติบโตน้อยลงกว่าคาด โดยบล.กรุงศรียังคงแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายที่ สิบบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะ และช่วงที่ผ่านมา PTG ได้มีการปรับกลยุทธ์การเติบโตโดยเน้นการบริหารพอร์ต non-oil ให้ขยายตัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งบล.โกเบกมองว่า PTG กำลังเตรียมรับอานิสงส์จากการปรับกลยุทธ์ในครั้งนี้ จากธุรกิจน้ำมันไปสู่ธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมัน โดยมีเรือธงสำคัญนั่นคือร้านกาแฟพันธุ์ไทย ซึ่งการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของจำนวนสาขากาแฟพันธุ์ไทย สะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์การเติบโตใหม่ของ PTG โดยจำนวนสาขาได้เพิ่มขึ้นจาก แปดร้อยแปดสิบสอง แห่งในปี หกหก เป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งในปี หกเจ็ด และพุ่งขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แห่งใน คิว หนึ่ง ปี หกแปด ซึ่งผู้บริหารคาดการณ์ว่าจำนวนสาขากาแฟพันธุ์ไทยจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งภายในปี หกแปด และก็ตั้งเป้าหมายใหญ่ที่จะขยายสาขาให้ครบ ห้าพัน แห่งภายในปี เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ซึ่งไม่เพียงแต่จำนวนสาขาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ปริมาณยอดขายกาแฟพันธุ์ไทยก็เติบโตอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน แม้ว่าจะมีการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อรองรับการขยายสาขาเชิงรุกของกาแฟพันธุ์ไทย แสดงให้เห็นถึงศักยภาพการเติบโตที่แข็งแกร่งของธุรกิจกาแฟในเครือ PTG ซึ่งบล.โกเบกยังคงแนะนำซื้อพร้อมคงราคาเป้าหมายที่ เก้าบาทแปดสิบ สตางค์ โดยเชื่อว่าราคาหุ้นของ PTG กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของนักวิเคราะห์ที่เชียร์ซื้อหุ้น PTG นะคะ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันยังมีความผันผวนอย่างมาก แนะนำติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดก่อนตัดสินใจเข้าลงทุนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ